มันเป็นวันเกิดเราพอดี แล้วมันก็เป็นเหมือนวันพิเศษ แล้วก็ต่อไปเราก็จะได้จำได้ว่าเนี่ยวันเกิดวันเกิดก้อยก็เป็นวันที่แบบพ่อกับแม่จดทะเบียนสมรสกันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบบอกลูก
จริงๆในในความหมายของพี่ก้อยเองทะเบียนสมรสมันการันตีอะไรบ้างในในแง่ของคู่ชีวิตอะครับ
เอาจริงๆบ้าก็ไม่เคยแบบคิดอะไรเลยอะหมายถึงว่าตั้งแต่ช่วงที่แต่งงานหรือก่อนแต่งงานก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ mention เรื่องนี้กับพี่ตูนว่าเอ้ยเราจะต้องมีวันจดทะเบียนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะเป็นพี่ตูนเองมากกว่าที่เป็นคนเหมือนเหมือนเขาเขาคิดเรื่องนี้แล้วก็เขาก็อยากจะให้เกียรติก้อยอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเป็นการจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งซึ่งตัวก้อยเองอะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตั้งแต่แรกตั้งแต่ตั้งแต่สองปีก่อนที่เราแต่งงานกันแต่พอเหมือนเขาเขายังอยากจะให้เขาอยากเขาเขาอยากให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นเองนอกจากทะเบียนสมรสแล้วมีของขวัญอื่นด้วยไหมคะ
ใช่มี
อ่าอย่างที่
อา